ป้าถอนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาตำบักหุ่งครกหนึ่งครับ ป้าจำลองครับสวัสดีครับ ป้าจำลองสวัสดีครับ
โอ้ตำหุง ปลาทอดก็จะแซ่บนะวะ
ตำบักหุ่งป้าถอนก็เป็นตาแซ่บแท้หอมจ้ะหอม
มากินตำบักหุ่งป้าถอนกับป้าจำลอง
แซ่บบ่จ้า
ยังหอมเลยครับ
ใส่ไปเลย
ป้าถอนกับป้าจำลอง คนดัง ลุงพลบ่กลับบ่ครับวันนี้
จักสิมาจักทุ่มนะคะเด้อ ถ้าว่าไปกลับจะรู้ตีหนึ่งหรือตีสอง
ครับ
สี่สิบสี่เท่ากับลุงพล
สี่สิบห้าบาทเออสมพ่อเพิ่นยังงามเดียวเนาะ สี่สิบห้าปี ยายจำลองแล้วเมื่อย เงินหลายแล้วเมื่อย
<laughs> มื้อมื้อนึงขายได้จะโคกครับเนี่ย
อำนาจ ค่ะ กับจือเด้อ ค่ะ ขนมจีนเด้อขนมจีนแห้งค่ะ หลักหนึ่งกันนะ เอาพวกนึงว่า
ครับ
เห็นไหมคะ
ครับ
ประมาณกันเนาะ สั่งหลายได้หลายสั่งหน่อยได้หลาย
<laughs>
ข้าวเหมาอ่อนด้วยค่ะ
บอกบอกบอกเอาเต็มเลย อันนี้เอา
ตำบักหุ่งป้าถอนผมกินไปสามโคกแล้วครับ ย่างแซ่บครับ
ใส่ถุงหรือใส่จานคะ
ได้จานยังไงครับ
ยี่สิบบาทค่ะอ่า
ครกละยี่สิบบาท
ป้าถ่ายรูปได้เลยป้าเด้อ กลับป้าป้า
สวัสดีค่ะ
เอาไปถ่ายรูปน้ำป้าวะเนี่ยนี่ป้าจำ
เอาเบิ่งเขาติดตามข่าวตลอดเนาะ
เนี่ยป้าถอน
อันนี้นี่นี่จำลองสีชมพูนี่
ป้าจำลอง อะไร
จำลอง
ข้าวจ้าข้าวเมา
นี่เด็กประทวนเนี่ยประจำลอง
สวัสดีค่ะ น้ำหยิบเองนะคะเด้อ
เอาเขาก็เบิ่งข่าวตลอดเนาะ เบิ่งเราใส่ชุดอะไรไปแหงงามเราใส่ชุดไปมือ
ข้าวเมาแซ่บเด้อค่ะ ถ้วยละยี่สิบบาทจ้ะ
ป้าจำลอง ป้าจำลองอันที่อันที่พ่อต้องพ่อนำบ่ แม่นอยู่บ่บ่แม่นนะบ่แม่นผู้ดีนุ่มๆกว่า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แซ่บครับครับ ตำบักหุ่งปลาจำลองกับปลาถอน ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เบิดสามโคกแล้วครับมันเนี่ย
กินก็กินขี้โปม